สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู พระสมเด็จ ผมองค์อีกองค์หนึ่งนะครับ คือว่า พอดีผม เพิ่งสังเกตเห็นครับผมว่า พระสมเด็จองค์เนี้ย นอกจากรอยกระเทาะด้านหลังซึ่งเนื้อหายไปส่วนหนึ่งอ่ะ ยังมี รอยร่องรอยของการซ่อมนะครับ ซ่อมยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆเราดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวจะชี้ให้ดูคร่าวๆผมเองก็ยังไม่เห็นรายละเอียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมก็ เห็นอยู่ระดับหนึ่งครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงเนี้ยตรงบริเวณเนี้ยครับจะมีเส้นนะ นะครับเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับตอนนี้ มาพิจารณากันดูเบื้องต้นก่อนนะ อันนี้นะฮะเนี่ยเป็นเส้นวิ่งมานะฮะคร่าวๆนะ ข้ามมานี่ ประมาณนี้นะประมาณนี้ แล้วบริเวณคอ เนี่ยครับ บริเวณคอมานี่ มานี่ มีรอยซ่อม แต่มันมีมากกว่าสองชิ้นสามชิ้นนะฮะคือรอยซ่อมเนี่ยมีหลายจุดเลย เดี๋ยวผมจะขยับมาดูให้ดูใกล้ๆกันดีกว่านะครับเพื่อนๆนะ โทษนะครับ นะอาจจะ แสงอาจจะน้อยไปหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะ เพิ่มแสงหน่อย อ่านี่ครับ เดี๋ยวลองดูใกล้ๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหม ตรงช่วงแขนนะครับเนี่ย ตรงช่วงแขนนะเนี่ย นี่นะ มีรอยซ่อม มาถึงด้านข้างเลย แต่ซ่อมเนียนมากนะครับผมเองก็มาล้างพระนะถึงได้เห็นนะครับว่า มีรอยซ่อมเนี่ยมีรอยชำรุดหักแล้วก็มีการซ่อมการซ่อมแบบ ไม่ใช่เอามาต่อกันอย่างเฉยๆครับมีการไล้ผิวด้วยแล้วก็ ปิดร่องรอย ได้ดีระดับหนึ่งเลยแล้วครับน่าจะเป็นช่างซ่อมมืออาชีพนะความคิดของผมอะ เพราะผมซ่อมเองผมก็เอากาวติดติดไว้เองไม่ได้ อะไรมากมาย นะครับเนี่ย สันนิษฐานว่าน่าจะหักหลายชิ้นนะครับเพื่อนๆลองดู ตอนนี้ผมก็เลย อยากจะมา ลงให้เพื่อนๆได้เห็นกันนะครับว่าพระสมเด็จเนี่ยมีร่องรอยของการซ่อมจริง นะครับ เพราะในความคิดส่วนตัวของผมมาคิดว่าพระสมเด็จแต่ถ้าไม่แท้เนี่ยใครจะเอามาซ่อมและอีกอย่างหนึ่งช่างเนี่ย เขาก็ น่าจะซ่อมพระแท้นะครับ ความคิดของผมอะ เพราะผมเคยคุยกับช่างซ่อมพระอยู่คนหนึ่งนานมาแล้วหลายปีแล้ว เพราะว่าพระเนี่ย ต้องแท้นะเขาถึงจะรับซ่อมเขาดูว่าเขาเขาดูส่วนตัวเขาดูว่าแท้แล้ว เพราะเขาต้องเอาเนื้อพระแท้ๆมา มาซ่อมพระ องค์ที่ลูกค้ามาสั่ง เขาต้องไปหา พระ เนื้อผงอย่างเงี้ยเอาเป็นพระที่สายเดียวกันตระกูลเดียวกันเนี่ยเอามาซ่อม ในระดับหนึ่งนะฮะ เพราะการซ่อมแต่ละชิ้นงานนี้ก็ น่าจะมีรายละเอียดต่างกันนะเพื่อนๆลองดูนะ ด้านหลังเนี่ยจะมีรอยไล้เนื้อพระ เนี่ยขาวๆนะครับเนี่ย รอยขาวๆเนี่ยเหมือนกับรอยที่เราเนี่ยที่เขาไล้เนื้อพระเนี่ย แล้วก็บริเวณนี้กระเทาะเนื้อหายไปเลยน่าสันนิษฐานว่าน่าจะร่วงนะครับน่าจะร่วงแล้วก็เกิด ชำรุด แตกหักไปเนื้อก็หายไปบางส่วน นะฮะ เพราะว่ามีร่องรอยของการ กระแทกกระทบกระเทือนเลยล่ะ นี่นะครับเพื่อนๆลองดูนะ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย ผิวพระหรือว่า พิมพ์ทรงก็ เป็นไปในแนวของวัดระฆังนะครับเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับด้านหลังเป็น กาบหมาก นะครับเป็นรอยกาบหมากนะครับ รอยตัดด้านข้างนะครับ ทุกอย่างเนี่ยดู กลมกลืนเป็นธรรมชาตินะครับ ความเก่าของเนื้อพระนะครับ ก็อยู่ในระดับหนึ่งเลยล่ะเนี่ย เรียกว่าเป็นพระเก่าเลยละครับ มิติพิมพ์ทรงต่างๆนะครับเนี่ยดู ร่องแขนสองข้างนะครับคอ พระเกศนะครับเนี่ย พระเศียร ร่องรอยของการยุบ การยุบตัวการย่นไม่ผิวจะไม่เรียบตึงเหมือนพระใหม่ครับเนี่ย มีร่องรอยของการงอกเม็ดเล็กๆที่ผุดๆมาตามผิวพระนะครับเนี่ยบริเวณข้าง พื้นด้านในนะครับด้านในซุ้มนะครับ ช่วงนี้อ่ะ เม็ดเม็ดเล็กๆยิบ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 นะครับเนี่ยเป็นการงอกนะครับงอกของผิวพระ ดูรอยตัดขอบข้าง มีการขับน้ำมันตังอิ้วออกมานะครับ มีร่องแบบใน ธรรมชาติความเก่า นะครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เดี๋ยวดูเส้นบังคับพิมพ์นะขอโทษนะครับเพื่อนๆนะ มีเส้นบังคับพิมพ์ด้านนี้ก็มีด้านซ้ายมือด้านขวามือขององค์พระซ้ายมือเรานะครับ การตัดเส้นของเส้นบังคับพิมพ์และส่วนนี้ส่วนที่ชำรุดหายไปนะครับ บางทีรอยซ่อมอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่เพราะผมยังสังเกตไม่เห็น นะครับ นี่ครับลองดูนะครับ เนื้อหา เมื่อกี้นี้พูดกันถึงเส้นบังคับพิมพ์นะครับเนี่ยขึ้นมานี่นะครับแล้วก็นี่การตัดไม่มีความคมเลยครับ ตามมุมต่างๆเนี่ยตามส่วนที่เป็นสันเนี่ย จะมนหมดนะครับพระเก่าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ นี่ก็ลองรอย ของ เส้นบังคับพิมพ์นะครับด้านนี้ด้านด้านซ้ายมือขององค์พระนะครับเพื่อนๆนะครับ เห็นเส้นบังคับพิมพ์ไหมเอ่ยนี่ครับ ผมพยายามจะหมุนพระให้เห็นนะครับเรื่องของเรื่อง นี่กรอบบังคับพิมพ์อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณปลายนิ้วโป้งผมเนี่ยครับเพื่อนๆแล้วก็ลากลงมานะครับ มาจบตรงนี้นะครับเนี่ย มาจบตรงนี้ ซึ่งตรงกับแนวข้อศอกพอดีนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของการตัดขอบของวัดระฆังนะครับ ลักษณะพิมพ์ทรงล่ำสันนะครับเป็นพิมพ์พิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ มีเส้นผ้าทิพย์เดี๋ยวเพื่อนๆดูดูเส้นผ้าทิพย์อยู่ใต้ฐานนะครับใต้ตัก นี่คือฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ บริเวณมีเส้นผ้าทิพย์อยู่บริเวณนี้ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นะครับเห็นเส้นผ้าทิพย์ลางๆนะครับแล้วตรงนี้บริเวณนี้น่าจะมีการหักซ่อมด้วยนะครับผมสันนิษฐานว่านะครับ ยังดูไม่ละเอียดมากนะครับ เห็นเส้นผ้าทิพย์ไหมครับเนี่ย บริเวณใต้ตักนะครับเห็นเส้นผ้าทิพย์ลางๆนะครับมีมองเห็น นะครับ ส่วนตำหนิที่ผมเคยพูดไว้นะครับ มิติของพระวงแขนนะครับ ไหล่นี้จะทรุดไปนะครับมีรอยไหปลาร้านะครับมีเส้นคอลางๆมีแล้วก็มีเส้นขวางในบริเวณตรงเส้นคอนะครับ พระจะหันไปทางซ้ายนะครับ แต่หัวเข่าด้านขวา จะต่ำกว่าหัวเข่าด้านซ้ายนะครับ แขนด้านซ้ายจะต่ำกว่าแขนด้านขวานะครับ หน้าอกด้านซ้าย ต่ำกว่าหน้าอกด้านขวา ใบหน้านะครับเนี่ยเป็นพระเกศ เล็กนะครับ แล้วก็มีมิติโค้งนะครับเนี่ยมีลักษณะโค้งออกไป นะครับ จะไม่แบ่งครึ่งตรงกลางนะครับ ของของเศียรนะครับจะอยู่ แบบนี้ ทำให้พื้นที่บริเวณด้านขวาขององค์พระบริเวณ หน้าพระนะครับ ด้านขวาเนี่ย มีพื้นที่มากกว่าด้านซ้ายขององค์พระแต่ว่าบริเวณด้านซ้ายจะสูงกว่าด้านขวาจะต่ำกว่า นะครับเพื่อนๆลองมองดูนะครับ หัวเข่าด้านซ้ายเนี่ยจะสูงกว่าฐานชั้นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ บริเวณใต้เข่าซ้ายนะครับ พื้นที่บริเวณนี้ จะตื้นขึ้นมาแล้วก็ลึกลงไปนะครับ เรามาเปรียบเทียบกับ ใต้หัวเข่า บนฐานชั้นที่หนึ่งกับบนฐานชั้นที่สามนะครับ มิติจะใกล้เคียงกันมาก เนี่ยลึกลงไป นี่ลึกลงไป แล้วก็ตื้นขึ้นมาเนี่ยครับค่อยๆตื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ลึกลงไปนี่นี่ก็จะลึกลงไปอีก ตื้นขึ้นมาแล้วก็ลึกลงไป มาถึงบริเวณนี้จะค่อยๆตื้นขึ้นมาแล้วตันบริเวณนี้จะตัน นะครับ นี่ค่อยๆตื้นขึ้นมาตัน ส่วน ช่วงฐานชั้นที่สองนี่จะเสมอกับพื้นพระนะครับจะเป็นระนาบเดียวกัน เดี๋ยวลองดูแนวแนวข้างๆนะเพื่อนๆลองดูแนวข้างๆดู ครับสังเกตคร่าวๆเห็นไหมครับ จะเห็นมิติ ระดับหนึ่งนะครับเนี่ย ตรงนี้ใต้ฐานบนไอ้ใต้หัวเข่าด้านซ้ายนะครับเนี่ย ตื้นนะครับตื้น แล้วก็ค่อยลึกลงไป นี่ก็ค่อยลึกลงไป ขึ้นมานะครับแล้วตื้นขึ้นมานะครับเนี่ย แล้วก็ลึกลงไปแล้วก็ลึกลงไปนะครับ แล้วก็ค่อยตื้นขึ้นมาแล้วก็ตัน ค่อยๆตื้นขึ้นมาครับแล้วก็ตันอ่าลองดูนะครับว่าจริงไหม เห็นไหมครับเห็นไหมครับ ลึกลงไปตื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ลึกลงไปตื้นขึ้นมาก่อนแล้วก็ลึกลงไปนะครับบริเวณนี้ แล้วค่อยๆตื้นขึ้นมาอันนี้ค่อยๆตื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ลึกลงไป นี่แล้วก็ลึกลงไป แล้วก็ขึ้นมาตัน ขึ้นมา ตัน เห็นไหมครับ ส่วนร่องนี้จะเท่ากับพื้นพระนะครับพื้นซุ้มด้านในเนี่ย บริเวณข้อมือนะครับเพื่อนๆดูจุดนี้ก็สำคัญนะครับ บริเวณข้อมือจะมีเส้นซ้อนลางๆอยู่บริเวณนี้ มีเส้นซ้อนลางๆอยู่ข้างในนะครับ ลองสังเกตดูนะครับพระตัวเองถ้ามีพระวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ลองสังเกตดูนะครับ ลักษณะแขนไม่มีกล้ามเนื้อนะครับทั้งสองข้างมีกล้ามเนื้อนะครับ ลักษณะมีมิติไหปลาร้านะครับเห็นไหม พิมพ์ทรงชัดเจนนะครับ และแม่พิมพ์เนี้ย จะต่างจากสามแม่พิมพ์ ของวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับคือบริเวณด้านนอก จะต่ำต่ำนะครับเพื่อนๆต่ำกว่าระดับเนี่ยระดับเนี่ยจะต่ำกว่าบริเวณด้านในซุ้มลองเพื่อนๆลองดูนะครับเนี่ยบริเวณด้านในซุ้มไม่ใช่ตลอดทุกที่นะครับเฉพาะช่วงนี้นะครับเพื่อนๆนะ ตรงนี้นี่นี่สูงนี่ต่ำ นะครับ ลองมาดูนะเพื่อนๆนะ ลองเปรียบเทียบดูตามผม พิมพ์นี้จะเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกับ อีกสามพิมพ์สามพิมพ์ที่เหลือเนี่ยด้านในซุ้มเนี่ยจะต่ำกว่าด้านนอกนะครับ อันนี้เป็นเป็นพิมพ์เดียวที่ด้านในซุ้มเนี่ยสูงกว่าด้านพื้นด้านนอก เนี่ยต่ำกว่าเนี่ยสูงกว่า ต่ำกว่าสูงกว่า นะครับ แล้วการกดพิมพ์ จะทำให้เกิดการดึงตัวนะครับ การดึงตัวเป็นเส้นเส้น เส้นเส้น เส้นเส้นอยู่ตามบริเวณขอบพระเนี่ยบริเวณ เนี่ยที่เป็นสันขึ้นมานะครับเวลากดพิมพ์แล้วดึงพระขึ้นมาจะมีการดึงตัว นะครับ นี่ก็เป็นธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งครับ ผมเน้นที่ธรรมชาติ ดูพื้นผิวนะครับ ผิวพระนี่ทั่วไปทั่วองค์เนี่ยจะมีลักษณะของรอยย่นแล้วก็งอกอยู่ทั่วองค์ทั่วองค์พระนะ แห้ง แต่มีความหนึบนุ่มนะครับเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยบางๆสะท้อนแสงเหมือนเป็นเงานะครับ เมื่อโดนสัมผัสมือนะ นะครับลองดูรอยซ่อมนะครับเห็นไหม นะครับ อันนี้ก็น่าสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรอยซ่อมเหมือนกัน นะครับ ผมเพิ่งเห็นเหมือนกันนะว่าตรงนี้ก็มีรอยซ่อมน่าจะหลายชิ้นเลยแหละครับเนี่ยอย่างนี้ค่าซ่อมน่าจะแพงเอาเรื่องอยู่ แต่ก็ซ่อมฝีมือมองออก ยากเหมือนกันฮะ ถ้าไม่สังเกตจริงๆผมก็มองไม่เห็นนะ เพิ่งจะมาสังเกตตอนล้างผิวพระเนี่ย นะครับ แล้วจะมีฝ้าขาวปกคลุมอยู่ทั่วไปพอ เราล้างด้วยน้ำอุ่นแล้วเนี่ย แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะครับ สักพักหนึ่งก็จะเกิดฝ้าเหมือนเดิมนะครับ นี่ไม่ใช่นี่เป็นรอยสิ่งสกปรกนะครับ ลักษณะซุ้มนี่จะใหญ่นะครับ ใหญ่ ลักษณะซุ้มวัดระฆังเลยครับ ลากขึ้นมา ขึ้นมานะครับ มีซุ้มนี่ก็มีการหด หดตัว มีมีการ ม้วนตัวนะครับ เนี่ยครับ เห็นรอยม้วนตัว มีร่องรอยของการผ่านกาลเวลามานะครับเนี่ย ผิวทั้งองค์ฟ้าเนี่ยจะไม่เรียบเลย แล้วก็มวลสารต่างๆเนี่ย หลุมขาวๆลึกๆเนี่ย นี่คือ ผมที่เจนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ยผมหลุมลึกๆเนี่ยทั่วไป เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ แล้วก็มีก้อนมวลสาร ก้อนสีเทาๆนี่ก็นี่อันนี้คือเนี่ย นะครับสกปรก ก้อนสีเทาๆเนี่ย เนี่ย ตอนนี้ถามว่าเป็นเนื้อกล้วยนะครับ หรือขนมนะครับ นะครับนี่ ร่องรอยของ ความเก่านะธรรมชาติของพระเก่า ขอบข้างนี่ตัดสวยงามมากนะครับมีการเคลื่อนของมวลสาร ธรรมชาติของวัดระฆังนะครับทุกคนลองดูนะครับมีการ รอยตัดจะเฉียงเฉียงเฉียงออกมาเฉียงออกมาแล้วก็มีการ เคลื่อนตัว ของมวลสารนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มีการลงรักครับรักก็ร่อนออกไปตามกาลเวลาแล้วก็ การงอกขึ้นมานะครับของปูนเนี่ยก็ทับ มาทับรอย รอยรักเก่าแล้วครับ เนี่ยเพื่อนๆลองเห็นไหมครับลองดูนะครับเนี่ย ธรรมชาติของด้านหลังนะครับ ในร่องในร่องนะในร่องเนี่ย ก็จะมีธรรมชาติมีการงอก มีความย่นนะครับ ต่างจากของเทียมเลียนแบบ นะครับจะไม่มีความคม พระอายุเป็นร้อยกว่าปีอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ อันนี้เป็นอะไรที่ของเลียนแบบทำไม่ได้นะครับ อย่างผมส่วนตัวเนี่ยผมดู ลักษณะโดยรวมมาบ้างแล้วนะครับระดับหนึ่งแต่พอมาเห็นรอยซ่อมพระเนี่ยผมก็ยิ่งมั่นใจไป มากเลยครับว่าพระสมเด็จองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่แม่พิมพ์ที่หนึ่งพิมพ์พระประธานนะครับ แท้นะครับ ในส่วนตัวนะครับในส่วนตัว หรือเพื่อนๆคิดว่ายังไงครับลองดูได้นะครับ ร่องรอยต่างๆในแม่พิมพ์ที่ทิ้งไว้นะครับ ธรรมชาติทั่วองค์พระนะครับรอยตัดขอบ ร่องรอยการยุบการย่นการดึงตัวนะครับ แล้วผมจะบอกไอ้จุดสำคัญบริเวณลองเพื่อนๆลองไปดูนะครับลองสังเกตดูว่าเนี่ยตรงนี้เป็นส่วนที่ลึกนะครับใต้ฐานชั้นที่สามข้างล่างด้านล่างเนี่ยฐานฐานหมอนเนี่ย เป็นส่วนที่ลึกแล้วตรงเนี้ย นะจะมี ความ นูนขึ้นมานะครับ มากกว่าบริเวณอื่น ตรงนี้จะลึกแต่พอมาตรงนี้จะตื้นแล้วก็จะลึกไป ถ้าหากว่าเรามองแบบ ด้วยด้วยมีเงานะครับจะเห็นเลยว่าเงาเนี่ยจะหายไปบริเวณเนี้ย ครับเห็นว่าครับมันจะออกมาจาก เส้นซุ้มด้านล่างนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยอ่าลองสังเกตดูนะครับ และรอย เนี่ย ฐานหมอนเนี่ยจะเป็นอย่างนี้นะครับ เส้นสายต่างๆมีความ คมชัดนะครับแต่ว่าผ่านกาลเวลามา จะไม่ตรงเป๊ะนะครับแต่วัดระฆังนี่เป็นพระที่กดพิมพ์ออกมาได้ ไม่ค่อยจะผิดเพี้ยนนะครับและพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เรียบร้อยนะครับพิมพ์พิมพ์ที่หนึ่งเนี่ยพระเกศจะกลมลักษณะกลมใหญ่เหมือนผลมะตูมครับ เห็นลำคอแล้วก็มีเส้นคอนะครับขวางลำคออยู่ ลองสังเกตดูนะครับ พื้นผิวด้านในนะอย่าลืมนะครับสูงกว่าด้านนอก ถ้าเป็นพิมพ์พระประธานใหญ่พิมพ์ที่หนึ่ง ซอกแขนความลึก บางครั้งพิมพ์เราก็ ดูได้แต่ว่า จะยึดเป็นมาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าผิดพิมพ์แล้วจะไม่ใช่เลยก็ไม่ได้นะครับมันอาจจะเกิดจากปัจจัยในการซ่อมอาจจะทำพิมพ์พิมพ์เพี้ยนไปก็มีบ้างนะครับ ถ้าเราต้องสังเกตให้ดีๆหนึ่งคือธรรมชาติความเป็นจริงนะครับ เนื้อพระพิมพ์พระเนี่ยทุกส่วนประกอบเนี่ยสำคัญหมดนะครับเพื่อนๆผมอยากจะฝากไว้นะครับว่าทุกส่วนประกอบเนี่ยสำคัญหมด เราอย่าได้ให้ความสำคัญกับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เราต้องเอาทุกส่วนนะมาเติมเต็ม มา ประกอบกันนะครับแล้วก็หาข้อมูลความน่าจะเป็น ผมเชื่อว่าไม่ยากเกินความสามารถของเพื่อนนะครับ แล้วลองดูร่องรอยการงอกนะครับ เพราะว่าระฆังไม่ได้ลงกุเหมือนบางขุนพรหมนะครับไม่ได้ฝากกุก็คือวัดระฆังแท้ๆเนี่ยโดยดั้งเดิมเนี่ยจะไม่มีการลงกุ แต่จะมีการงอกครับมีมวลสารแล้วก็ มีการระเหยของน้ำมันน้ำประสานพระนะครับเนี่ย มีหลุมอยู่ทั่วไปมีการระบายอากาศธรรมชาติของพระเนื้อผงที่ยังไม่แห้งนะครับจะมีการดันตัวขึ้นของอากาศจากในพระขึ้นมาจะให้เกิดทำให้เกิดร่องรอยรูพุนเล็กๆเล็กๆนะครับจะมีนะครับ จะมีใน ทั่วไปนะครับมากบ้างน้อยบ้างแต่ต้องมีเพราะอากาศเขาพยายามจะดันตัวออกมานะครับ จนกว่าพระจะเซ็ตตัวแห้ง นะครับผม ยังไงก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ดูนะครับด้วยความหวังดี นะครับ เอาประสบการณ์เอาสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็เอา ความความรู้ความเข้าใจของผม มาให้เพื่อนๆได้ใช้พิจารณาประกอบกับ การที่เราจะดูพระเราหรือว่าจะไปค้นหาพระต่างๆนะครับตามที่ที่เราไปเดินดูตามตลาดนัดตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม คลิปนี้ผมก็ขอ รบกวนเวลาเพื่อนๆ เท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าจะนำพระองค์นี้มาลงใหม่ใน ข้อมูลด้านอื่นต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ